ทุกคนครับดูสภาพรถผมดิ
เอางี้งั้นเดี๋ยวกูพาไปหาโซ่ราวลิ้นกันได้ข่าวว่าบ้านพี่ออฟเนี่ยมีโซ่ราวลิ้นเก่าๆที่มันยืดๆแล้วเยอะ
โห โห
ไอ้เกียสู้พวกผมไม่ได้หรอก
สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสู้ไม่ได้ก็สู้
เย้สู้ได้สู้สู้เท่าที่สู้ใช่ไหม
พี่จะแข่งไหมล่ะเดิมพันสัก หมูกระทะไหมล่ะพี่สัก 5,000
ได้นะสำหรับใครที่ถามถึงเรื่องน้องส้มๆพี่แพรนั่งเลยครับ
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music is good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม90องศาอีกแล้วนะครับทุกคนครับทำไมตากล้องผมมันนิ่งจังเลยเนี่ยแพร
อะไร
ทำไมแกแบบไม่ยึกยักอะดิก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 อย่างเงี้ย
โอ้ เวียนหัว
โอ้โหเวียนหัวอีกโอเคครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่หลังบ้านในโหมดของห้อง ICU นะครับผมก็วันเนี้ยคือเอาง่ายๆเลยผมอ่ะจะมาทำคลิปปลุกชีพน้องฟ้าคือมวยแพ้
อืม
หลังจากที่โดนชนมาเนี่ยคือแบบว่าเครื่องเนี่ยเรารื้อทำใหม่ทำอะไรใหม่พี่แบงก์ก็เหนื่อยมาพอสมควรวันนี้ก็จะมาปลุกชีพมันโดยการที่จะสตาร์ทรถครั้งแรกแต่ตอนนี้ทุกคนเห็นสภาพแล้วในเฟซใช่ไหมคือรถอ่ะมันสมบูรณ์หมดแล้วเว้ยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงรู้ไหมแพรโดนไอ้เกตมันตอนเป็นช่าง
หรือ
มันลื้อรถผมเละเลยไม่รู้ไอ้เกตมันทำอะไรผมบ้าง เราดูรถโอ้โห แพร พี่แบงค์
อืม
ทุกคนครับดูสภาพรถผมดิดูสภาพรถผมครับน้องๆโอ้ my god วันนั้นมันสตาร์ทมากำลังอัดนะแต่ว่าทำไมวันนี้เป็นอย่างเงี้ยแพร
อืม
โอ้โห เฮ้ย อะไรมันหายไปวะเนี่ยอันนี้มันหายไปเนี่ยมันมีของหายไปชิ้นหนึ่งเนี่ย ใช่ไหมแพรอุ้ยหงาย
อะไร
สตาร์ทไม่ได้แน่เลยวะเนี่ย
ทำไมอีกอะ
ก็ดูดิ มันยังไม่เสร็จเลยนี่ อ๋อรู้แล้วอะไรหายไป โซ่ราวลิ้นหายครับทุกคน หายไปไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้นี่เห็นไหมไม่เจอเลยแล้วก็สำหรับ ในวันนี้เอาไงอะจะสตาร์ทโชว์คนดูแต่ว่าไม่ได้แต่เอาจริงๆแล้วคือตอนเมื่อวานนะครับเราวัดกำลังอัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมจะสตาร์ทเตรียมไปต่อสายน้ำมันแต่ว่า โซ่ไปไหน
อืม
ถามพี่แบงค์ดีกว่าพี่
อะไร
ทำไมฟ้าครึ้มเป็นแบบนั้นล่ะพี่
อะไร
ฟ้าครึ้มเป็นแบบนั้นน่ะ
ตาเสริม ไม่รู้อ่ะ
เอา เมื่อวานเรายังประกอบวัดกำลังอัดกันอยู่เลยนี่
ใช่
ทำไมตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วเฮ้ยพี่นั่นดูนะครับทุกคนดูเขาเล่น โอ้โหเฮ้ยอันนี้แข้งใครเนี่ย
แข้งใครไม่รู้นี่แข้งบักเถิก
เยสเอ้าแล้วเห็นว่าบักเถิกประกอบเสร็จแล้ว
อันนั้นเครื่อง66ชัก5
อ๋ออย่าว่านะทำ2ชุด
ใช่นี่เครื่อง 57เอามาไว้หมอบกับพวกมึงนั่นแหละ
เอาละเอาละ พี่เอาเงี้ยคือวันนี้ผมมาทำคลิปว่าผมเนี่ยจะมาสตาร์ทน้องฟ้าครึ้มอ่ะแต่ว่า มันสตาร์ทไม่ติดอ่ะพี่
รถมาสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้ว
เอาแล้วจะทำไงอ่ะวันนี้จะทำคลิปให้คนดูดูเนี่ย
โซ่เราลิ้นมันสั้น
อ๋อ
เพราะรถมึงตอนนี้มันเป็น53ชัก5ก้านฟอส
โอ้โหการฟอสด้วย
ใช่
แล้วจะทำไงอ่ะวันนี้
ถามว่าทำไมถึงต้องทำชัก5ก็ ไหนๆมันพังแล้วก็ขึ้นชักเล่นไปเลยเขาบอกว่าก้านฟอสมันไม่ค่อยพังก็เลยอยากลอง
อ๋อคือแบบว่าใส่ให้กระจุยกระจายเลยใช่ไหม
ใช่ก็เลยลองใส่ก้านฟอสดูไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า
ไม่แล้วตอนนี้ผมจะทำคลิปอะไรตอนแรกจะมาเปิดคลิปไอ้นี่นี่จะมาทำคลิปน้องฟ้าครึ้มนี่
ก็เอางี้งั้นเดี๋ยวกูพาไปหาโซ่ลาลิ้นกันได้ข่าวว่าบ้านพี่ออฟเนี่ยมีโซ่ลาลิ้นเก่าๆที่มันยืดๆแล้วเยอะ
อ๋องั้นเอางี้
เดี๋ยวเราแอบเถื่อนนี้ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ได้ข่าวว่าเขามาเม้นในผมไว้ผมถ่ายรูปเขาบอกว่าพร้อมเจอกับคันแดง
อันไหน
ไม่รู้ดีมอะไรเขาไม่รู้อ่ะ
เข้าคันไหนมาเจอ
ไม่รู้อ่ะดีมอะไรไม่รู้ไปดูไหมล่ะ
รถกระโปรงที่บ้านเขาจะไปสู้รถบ้านเราได้ไง
อ๋อ ต้องลองแล้วใช่ไหมพี่
โอ้รถเขามันแบบรถกากอะ
รถกา
เอาจริงๆก็ตายเกิดอีก10 ชาติยังไม่แรงเท่าเราเลย
โอ้
มึงว่ากูแอกไหม
พี่ออฟป่านนี้พี่ออฟแม่งบอกไอ้เคียนี่ปากดีนะโอเคกันเอางี้ทุกคนมานี่ก่อนคือตอนเนี้ยน้องฟ้าคือมันสตาร์ทไม่ได้ใช่ไหมก็เดี๋ยวพี่แบงค์เนี่ยเขาจะทำการพาผมไปพี่ออฟทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บ้านอัสดาแล้ว อ้าวสวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีพี่ออฟ โอ้ยทำไมเนี่ยพี่
เฮ้ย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 
อะไรพี่
เฮ้ย มึงเห็นดีมสีเดียวกับมึงหรือเปล่า
ไหนวะ
นี่ไง
เย็ด เฮ้ยดีมใครอะพี่
ดีมกู
เฮ้ยใช่เหรอ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลย
เอาเหรอเฮ้ยได้ข่าวว่าคันนี้แหละอยากเจอไม่ใช่เหรอ
ใช่ รถคันนี้เป็นแชมป์ภาคเป็นแชมป์ประเทศไทยมา
แชมป์ โอ้ยใช่เหรอพี่โอ้ยแชมป์ประเทศไทย
ใช่
โอ้ยเฮ้ยแม่น่ากลัวแล้วสู้ไม่ไหวแล้วมั้ง
เฮ้ยอย่าไปแอค
ใช่ออฟ
แชมป์ประเทศไทยเรื่องทางวิบาก
เรื่องทางวิบาก
ใช่ กูพูดเล่นกูพูดเล่น
พี่ ผมอยากเจอดีมกับพี่อะได้ไงจอดรออยู่นั่นนะไหนอ้าวสรุปดีมคันไหนอะเฮ้ยคันนี้เหรอพี่แบงค์
เฮ้ยคันฟ้านี่รถใครวะ
อันนี้ขออนุญาตเจ้าของนะขออนุญาตฟังเสียงหน่อย
ได้
ขออนุญาตฟังเสียงหน่อย
โห โห โอ้โหโห
เชี่ยมันเฮ้ยมันต่างกับเราจังเลยวะ
ต่างไหม ใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งต่างว่ะ
ต่างปะ ใช่เหรอ มึงรู้ไหมทำไมมันถึงต่าง
อะไรพี่ ทำไมอะพี่
รถมึงท่อเงียบรถเขาท่อดัง
อ๋อ
มาเลยพับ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 
พับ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 เลย
เอาจริงๆสู้รถเราไม่ได้หรอกไม่ได้แอค
พี่แบงค์เขาบอกว่ารถพี่สู้พวกผมไม่ได้หรอก
สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสู้ไม่ได้ก็สู้
เย้สู้ได้สู้เท่าที่สู้ใช่ไหม
พี่จะแข่งไหมล่ะเดิมพันสัก หมูกระทะไหมล่ะพี่สัก 5,000
ได้นะ
เอาเปล่า
เจ้าของรถขับเองไอ้เฟรมกับพี่
มูบุตะฮัลโหล
ในระยะทาง800เมตรไหม
เออ
โลนึง
สักโลนึงดีกว่า
วันนี้จริงๆไม่ได้มาท้าแข่งรถหรอกพี่
ใช่
มันจะมาขอ
ขอของหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรวะขอเศษส่วนบุญของพี่หน่อยเพราะว่าโซ่ราวลิ้นแม่งสั้น
ไม่ตอนนี้จะทำคลิปสตาร์ทฟ้าครึ้มแต่มันสตาร์ทไม่ได้โซ่มันตึง
ใช่
มันกี่ข้อพี่
แล้วก็นับไปสิ
นับ
นับข้อให้เขาดินับ
นับเลยอ่ะ
วิธีนับข้ออันนี้เขาสอน
เนี่ยเราก็จับเป็นคู่อย่างเงี้ยไหม
จำคู่
จับเป็นคู่เนี้ย
อ่ะ
อันนี้นับเป็นหนึ่ง
สองเอาหนึ่งเหรอ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
22ใช่ไหม
ใช่
ยี่
แป้งยกที่หนึ่ง
มันมีเหลืออีกข้อหนึ่งใช่ไหม
ใช่
22 22คูณ2เป็น44
44 45ข้อ
เป็น 45ใช่45คูณ2อีก
บวกอีกหนึ่งป่ะ
45 คูณ 2เป็น90ข้อ
ถูกต้องครับ
ก็แสดงว่าข้อนี้เป็นข้อเดิมโรงงาน90ข้อ
ซึ่งเราจะต้องใช้ประมาณ91ข้อ
90 ข้อยืดยืด
90 ประมาณ
90ข้อยืดๆก็ได้
ใครที่อยากมาทำร้านพี่ออฟนะพี่ออฟเปิดรับไหมพี่
เปิดดิกูเปิดร้านซ่อมรถ
ไม่เปิด พี่ออฟไม่เปิดพี่ออฟไม่ทำ
แต่อันนี้มันเป็นโซ่อีกแบบหนึ่งไง
ไป เฮ้ยพี่แบงค์โซ่อะไรวะ
อันนั้นเขาเรียกเป็นโซ่ซับเสียง
ใช
อ้าว่แล้วเราใส่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้เพราะเฟืองคนละแบบ
หายละ
ทำให้มันใส่ได้ดิ
ก็ต้องเปลี่ยนเฟืองตัวล่าง
วันนี้ได้
นี่คือการ modify นี่คือเกร็ดความรู้เลยนะครับน้องๆ
ใช่เก็บความรู้เลยวันนี้
เก็บปลา
เกร็ดปลาเอ้ยบ้านเขาเลี้ยงปลาครับนะปลาพูดเพราะ
ไหน มาเย็ดนี่ข้ออะไรเหรอพี่ชาย
ข้อเหวี่ยง
ข้อเหวี่ยงอันนี้ข้อ120ข้อ110ใบ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็กลับกันมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับพี่แบงค์ตอนนี้ได้โซ่มาแล้วโซ่ราวลิ้นของเรา คือแบบพี่แบงค์มันต้องใส่กับกูแล้วล่ะพี่ทิ้งโซ่แบบนี้ไม่ถูกนะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคก็เมื่อกี้นะครับผมเราก็ไปหาพี่ออฟสุรดาบแล้วพี่แบงค์ผมมีอะไรจะพูดกับพี่อย่างหนึ่งเว้ย เมื่อกี้ผมลองไปบิดไอ้คันนั้นไหนที่มันเขาท้าเราอ่ะไอ้คันฟ้า แรงมาก
รถเราสู้ไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ <laughs> คือเอาง่ายๆเลยอารมณ์รถอะเหมือนตอนที่ลูกแตกที่ลูกเราแตกอะตอนที่ไปทริปไอเกมแบบหัวคันเร่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะใช่แบบพอปลายท้ายแรงมาก
ท้ายแรง เดี๋ยวจัดให้แป๊บเดียว
คือคันนั้นอะแม่งบอกว่าอุ้ยรถพี่น้ำมันหนานะเฟรมค่อยๆกอนะที่ไหนได้ล่ะกูกอแม่งแบบผมไม่กอนะผมบิดหมดปอกหลอก วัดมาดมาดโอ้โหแทบเมืองทองไอ้เหี้ย
เหรอ แรงจริง
แรงจริงแรงจริง
ขาเท้าด้วย
ขาเท้าแต่แม่งเขาแบบว่าหมกเราเด็สงสัยต้องทำคลิปแกล้งเขาแล้วมั้ง ใช่ไหม
ต้องเสิร์ฟแม่งนะ
ต้องเสิร์ฟแล้วทุกคนโอเคก็ทีนี้นะครับวันนี้ก็ได้โซ่ราวลิ้นมาแล้วแต่ทีนี้ น้องดีของเราตอนแรกอ่ะพี่กะว่า พี่เนี่ยจะประกอบจะใส่เองแต่พี่ไม่อยากทำแอคเพราะว่าพี่ทำไม่เป็นนะครับก็เดี๋ยวพี่แบงค์จะเป็นคนมาทำให้แต่ทีเนี้ยขอลองดูก่อน <laughs> ขอลองเชิงดูก่อนนะทุกคน โซ่เราลงเราลิ้น กลัวแบบว่ากลัวไม่พอเพราะว่าตอนนี้คือโซ่ผมอะผมใส่ประเก็นเข้าไปแผ่นหนึ่งนะครับรถผมมันเป็นรถชักห้าไงใส่ประเก็นไปแผ่นหนึ่งแล้วทีเนี้ย มันแบบว่ามันดึงโซ่ให้มันโซ่ตึงแล้วรถสตาร์ทไม่ติดอะกำลังมันไม่ถึงอะแบร์เข้าใจปะได110แม่งสู้125ไม่ได้ฮะ ดูดิเฮ้ยพออยู่เฮ้ยผมว่าพอว่ะพี่แบงค์อุ้ยแต่ก็ต้องลองดูอ่ะโอเคทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ถามถึงเรื่องน้องส้มๆพี่แพรนั่งเลยครับเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องส้มๆหน่อยเพราะว่าบางคนบอกว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ไปดูรถเลยพี่ขายทิ้งแล้วหรือเปล่าไหนบอกว่าจะเอามาหวดกับเขียวอีไงก็แบบว่าคือผมถามเขาว่าพี่ฮู้ครับ ผมไม่ได้ไปแล้วนะครับตามจริงผมนัดเขาวันที่25ใช่ไหมแพรว่า
อืม
เราจะไปหาพี่ฮู้บอกพี่ฮู้ว่าพี่ฮู้ครับเดี๋ยววันที่25ผมลงไปดูรถนะครับเสร็จไม่เสร็จผมกะว่าผมจะเอากลับมา ปุ๊บก็คือเอาอะไรเข้ามาแล้วเดี๋ยวให้พี่แบงค์เป็นคนประกอบแต่ว่าทีเนี้ยคือเขาไม่ตอบเลยว่าแต่รถผมเป็นไงบ้างครับขอมาหรือยังโทรเลยแล้วกันโทรเลยอันนี้คือผมไม่รีรอช้าไม่ต้องนัดเลยโทรเลยครับทุกคน โทรให้ดูเลย
<laughs> ไม่เคยรับสักรอบ
กูเบื่อพี่ฮู้อ่ะพี่แบงค์กูอยากกระเสิร์ฟแกว่ะ เฮียไม่รับสาย คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาเป็นโรคอะไรเฮ้ยทุกคนครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่อยากให้ผมเอาส้มๆกลับมาโดยเร็วรอโลกมันหมดไปก่อนละกันผมอะอยากจะเอากลับมาให้ด่วนที่สุดแล้วเพราะว่าผมไม่รอแล้วครับทุกคนนะก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าครึ้มด้วยตอนนี้น้องฟ้าครึ้มผมบอกเลยว่ากำลังจะเซตระบบทุกอย่างตอนนี้ชุดทรงชุดสีผมมาใหม่แล้วเห็นไหมซื้อมาใหม่เลยปะแฮนด์เฮินทำใหม่หมดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้ในช่วง รอบหน้าก็อาจจะออกไปขับรถให้ดูแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วย กวนตีนให้แบงค์เลยหมันไส้มาทุกคน
อะไรนะพี่
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย